ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับเดี๋ยวผมยาม Securitas นะฮะกับช่วงข้อมูลกองพล WARNO ประจำสัปดาห์กันอีกตามเคยนะฮะโดยในคลิปนี้เราจะมาอยู่กับกองพลที่เน้นในด้านการสนับสนุนเป็นหลักนะฮะกับกองพลเอาไม่สิมันมันไม่ใช่กองพลนี่หว่าอันนี้นะก็เรียกว่า deck ก็แล้วกันเรามาอยู่กับ deck Territorial Commando Süd นะครับภาษาเยอรมันอีกแล้วไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่า Territorial Commando Süd หรือกองบัญชาการรักษาดินแดนภาคใต้ ซึ่งในคลิปนี้ผมขอเรียกย่อๆว่าเทอราคอมที่ไม่ใช่เทเลคมนาคมแล้วกันนะอ๋อแล้วก็ขอเพิ่มเติมเล็กน้อยนะครับ คือตัวเทเลคอมจริงๆอ่ะมันจะมีในภาคเหนือของเยอรมันด้วย แต่ในตัวเกมมันมีแค่ภาคใต้ผมก็เลยขอเรียกแค่ว่าเทเลคอมเพื่อความสะดวกแล้วกัน มากลับเข้าเรื่องกันดีกว่า โดยตัวเทเลคอมนะครับเป็นกองทัพรักษาดินแดนที่จะทำงานในแนวหลังเป็นหลัก อย่างการเฝ้าระวังการก่อวินาศกรรม การเฝ้าระวังการแทรกซึมจากข้าศึก รวมถึงการสนับสนุนกองพลต่างๆของนาโต้ที่อยู่ในเขตดูแลรักษาการด้วย ส่วนจุดที่ตั้งของเทเลคอมภาคใต้นะครับก็อยู่ที่เมืองที่ชื่อว่าแมนแฮมทำให้ตัวเทเลคอมนี้นะครับจะช่วยทำการสนับสนุนตัวเซนแท็กและซอลแท็กที่ตามจริงจะถูกยุบในตามไทม์ไลน์ของเรา แต่ใน WARNO นั้นน่าจะยังอยู่ทำให้เทเลคอมเนี่ยจะมี unit บางตัวที่มาจากฝรั่งเศสเข้ามาเสริมกำลังรบ ในส่วนของคอนเซปต์กองพลนะครับหน้าที่ของเทเลคอมในเกมนี้จะเป็นการสกัดการโจมตีจากพลร่มด้วยการชิงจุดยุทธศาสตร์ก่อน และการป้องกันการโจมตีทะลวงแนวของข้าศึก ซึ่งการทำแบบนี้คนเดียวนะครับมันอาจจะยากสำหรับกองกำลังรักษาดินแดน เพราะฉะนั้นฝรั่งเศสจะเข้ามาเสริมแนวรบด้วย ด้วย Armée de l'Air ทัพทัพอากาศฝรั่งเศสแหละครับแล้วก็กองพล Aéro Mobile ที่ สี่ ซึ่ง Aéro Mobile นี้จะมาเสริมด้วยฮอ Gazelle จำนวนมาก และทหารราบเบาที่ชำนาญในศึกต่อต้านรถถัง นอกจากนี้ในตัวเทราคอมเองก็ยังจะมีรบพิเศษอย่างกรีนเบเร่และกองร้อยคอมมานโดฟอร์ชิมเจเกอร์คอมบดี บี วัน ซึ่งเอาตามจริงทั้งสองหน่วยนี้จะทำหน้าที่ในการต่อต้านการแทรกซึมของข้าศึกเป็นหลัก แต่ในเกมนั้นทั้งสองหน่วยนี้จะเป็นหน่วยสำหรับเปิดตอนต้นเกม นอกนั้นใน deck นี้ก็จะมีทหารกองหนุนและทหารประจำการธรรมดาจำนวนมากที่จะเข้ามาเสริมทัพหรือเสริมแนว ด้านปืนใหญ่ก็จัดอยู่ในระดับกลางๆ เรื่องต่อต้านอากาศยานอยู่ในระดับที่กำลังดี ส่วนในด้านของรถถังก็จะมีเพียงรถจี๊ป พี สี่ ติดมิรานของฝรั่งเศส และ เอ็ม สี่สิบแปด แพตตันที่เป็นรถถังกองหนุนของเยอรมัน ในด้านของเครื่องบินก็ไม่ได้มีดีอะไรมาก จะเรียกได้ว่ามีเพียงไว้ใช้ป้องกันตัวก็ยังได้ เอาละฮะเรามาอยู่กันในส่วนของ unit ประจำศูนย์ฝึกกันแล้ว ไม่ใช่ศูนย์ฝึกสิ unit ประจำ deck เทราคอมอ่าเราจะมาเริ่มจากทางฝั่งของโลจิสติกตามระเบียบนะครับ ในส่วนของช่องโลจิสติกนี้เราจะมีด้วยกันทั้งหมด เจ็ด ช่องนะอาจจะเป็น หนึ่ง สาม ช่อง สอง หนึ่ง ช่อง แล้วก็ สาม สาม ช่องฮะโดย unit ที่เราจะมีนั้นเราก็จะมีอุมิม็อก เอส สี่ศูนย์สี่ นะครับเป็น supply เล็กแมนแคท หกคูณหก นะครับอ่าเป็น supply ใหญ่อ่า ยู เอช หนึ่ง ดี ยู อี supply นะก็เป็นฮอ supply เล็ก ซี เอช ห้าสาม จี นะเป็นอ่าไอ ซี Stallion เป็นฮอ supply ใหญ่ Jeep Command รถหุ้มเกราะ Command ของที่มีทุกบ้านนะครับ FOB หรือว่า Field Depot ต่อมากันในช่องของทหารราบนะครับทหารราบนั้นจะมีด้วยกันทั้งหมด สิบ ช่องนะครับเป็น Active Point หนึ่งทุกช่องเลยด้วย เพราะว่าตัวทหารราบเนี่ยถือว่าเป็นจุดเด่นของ deck นี้ ฉะนั้นก็เลยเปิดให้ทุกช่อง ของที่เราจะมีครับเราก็จะมี Feldjäger สอหอของเรา เอ็ม จี สาม นะครับ เอ็ม จี ตั้งพื้นเว็บทีมไฮมาโชเซนนะครับรอดอของเราก็จะติด trait Disheartened แล้วก็การฝึกอยู่ในระดับ Poor นะครับต่ำกว่าเกณฑ์ทำให้โดน debuff หลายๆอย่าง ชิชรุง แก๊งยามเฝ้าค่ายนะครับ ก็ติด trait Security นะ แล้วก็การฝึกก็อยู่ในระดับ poor เช่นเดียวกับทางไฮมาโชเซน Reserve Pioneer ก็แก๊งทหารช่างรอดอนะครับติด trait Disheartened เช่นเดียวกัน แล้วก็มี trait Shock ติดมาด้วยทำให้สู้ในระยะประชิดได้ดี แต่ว่าด้วยการที่ติด trait Disheartened ก็จะทำให้โดน suppress ง่ายเลยนะ อาวุธที่ใช้เป็น เอส เอ็ม จี แล้วก็ Satchel เอ็ม สี่สิบ เอ หนึ่ง ครับปรสครับ เป็นไฟ support พามิรานหนึ่ง เอ ที จี เอ็ม Pioneer Führer หัวหน้าแก๊งเด็กช่าง Pioneer หน่วยช่างของเรานะครับก็จะติดด้วย Battle Rifle เอ็ม จี แล้วก็ Satchel พร้อมกับ trait Assault ทำให้เอาไว้สู้ประชิดได้ Pioneer Flame ก็หน่วยจู่โจม Pioneer ธรรมดา แต่ว่าเปลี่ยนอาวุธเป็น เอส เอ็ม จี หมดเลยทั้งหน่วยอ่าแล้วก็มีอาวุธเป็น Incendiary Rocket Launcher นะ ซึ่งจริงๆ มันเป็นเครื่องยิงฟอสฟอรัสแต่ในเกมนี้ก็เป็นจรวดไปมาพร้อมกับ trait Assault เช่นเดียวกับ Pioneer ทั่วไป Pioneer Armburst เหมือนกับ Pioneer ตัวแรกครับ แต่ว่าเปลี่ยนจาก Satchel ให้กลายเป็นจรวดต่อต้านรถถัง Armburst นะทำให้สามารถสู้ในเมืองแล้วเวลาเจอพวกยานเกราะจะสามารถยิงสวนได้ แล้วก็ใช่ครับติด trait Assault Green Beret Leader หัวหน้าหน่วย Green Beret จากของอเมริกานะ สามารถนั่งเป็น Humvee หรือ Chinook ได้ เป็น command ที่ติด trait Special Force แล้วก็ Assault แถมทั้งหน่วยในหน่วยมี สิบเอ็ด คนด้วยทำให้ป้องกันตัวเองจากทหารราบได้ Green Beret เป็น Half Squad Assault ครับหนึ่งหน่วยมีแค่ หก คน ติด trait Special Force Assault แล้วก็ Airborne นะครับจะเป็นหน่วยตัวเปิดของเรา Jägerführer หัวหน้าทหารธรรมดา Jäger ทหารราบธรรมดาธรรมดาของเยอรมันตะวันตก จะสามารถเลือกได้ครับว่าจะนั่งเป็นทางอูมิม็อกหรือว่า เอ็ม หนึ่ง หนึ่ง สาม เอ หนึ่ง จี ฮะ Command Aero Mobile หัวหน้าแก๊งทหารนั่งฮอนะ ก็จะมาช่วยจากทาง สี่ Aero Mobile ของฝรั่งเศสเนาะสามารถนั่งมาได้แค่ Super Puma เท่านั้นตามชื่อเลย Aero Mobile ก็อันนี้เป็นลูกน้องของไอตัวเมื่อกี้ฮะ อย่างเหมือนกันสามารถนั่งมาได้แค่ Super Puma เช่นเดียวกันมิรัน สอง จรวดต่อต้านรถถังนะฮะ ก็มากับพวกแก๊ง Aero Mobile เมื่อกี้นี้ครับทำให้สามารถนั่งมาได้แค่ Super Puma เช่นเดียวกันต่อมากันในช่องของ Artillery นะครับ Artillery เราจะใส่ได้ทั้งหมด เจ็ด ช่องนะครับ เป็น หนึ่ง สาม ช่อง สอง สอง ช่อง แล้วก็ สาม สาม ช่อง จากตามที่ผมเคยกล่าวไปครับว่า deck นี้ปืนใหญ่มันอยู่ในระดับปานกลางนะ เอาจริงๆมันคือปานกลางค่อนไปทางดี เพราะว่าไอ้ปืนใหญ่ที่มันมีเนี่ยมันเป็นปืนใหญ่ลากจูงนะทำให้เรายิงแล้วเราต้องเสียเวลาไมโครเก็บเนี่ยผมก็เลยให้แค่ปานกลาง แต่ถ้าเราสามารถที่จะยิงแล้วเก็บได้โดยที่ไม่มีปัญหาอะไร มันก็อยู่ในระดับที่เรียกว่าดีใช้ได้ฮะสำหรับปืนใหญ่ deck นี้เรามาดูกันก่อนว่าเรามีอะไรบ้างใน deck นี้ เริ่มต้นที่ mortar ร้อยยี่ครับปืนใหญ่ เอ็ม หนึ่ง เอ สอง ปืน ร้อยห้า มิลนะปืนใหญ่ ร้อยห้าสิบห้า ครับ โดยทั้งคู่เนี่ย ร้อยห้า กับ ร้อยห้าสิบห้า ก็เป็นปืนใหญ่ลากจูงตามที่เห็นในภาพ Panzer Moser ฮะ รถ mortar เอ็ม หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ เอ สอง ครับ Heavy Artillery ปืนใหญ่ สองร้อยสามมิลลิเมตรต่อมากับช่องของรถถังครับ รถถังใน deck นี้จะมีด้วยกันทั้งหมด หก ช่องนะครับ เป็น Active Point หนึ่ง สอง ช่อง สอง หนึ่ง ช่อง แล้วก็ สาม สาม ช่อง ส่วนของที่มีทั้งหมดเนี่ย ก็จะมีไว้เป็น fire support แล้วก็เป็นพวกรถจี๊ปติด เอ ที จี เอ็ม เอาไว้ซุ่มยิงนะเราจะมี ไอติสมิรานเป็นรถจี๊ปติดมิรานหนึ่ง Kanonenjagdpanzer นะครับ หรือว่าจะรู้จักกันดีในชื่อ Jagdpanzer สี่ ห้า นะสำหรับคนที่เล่น War Thunder มานะครับ โดยตัวของมันก็เป็น anti-tank เนาะแต่ว่าปืนของมันก็สามารถยิงทหารราบได้เช่นกัน ติด trait Disheartened นะครับเป็นกองกำลังสำรองในรถคันนี้ พี สี่ มิรัน รถจี๊ป พี สี่ ของฝรั่งเศสครับติดมิรันสองก็มาช่วยจากทางกองทัพฝรั่งเศสนั่นแหละ เอ็ม สี่แปด เอ สอง จี เอ สอง Command ของทางเยอรมันเนาะก็หัวหน้าแก๊งรอดอ เอ็ม สี่แปด เอ สอง ซี จี เอ หนึ่ง ครับ Patton ปืน เก้าสิบ มิลของแก๊งรอดอ เอ็ม สี่แปด เอ สอง จี เอ สอง นะครับก็ Patton ปืน หนึ่งร้อยห้า มิลของแก๊งรอดอเช่นเดียวกัน ต่อมากับช่อง Recon นะครับในส่วนของ Recon เราจะมีด้วยกันทั้งหมด ห้า ช่องนะครับเป็น หนึ่ง หนึ่ง ช่อง สอง หนึ่ง ช่อง แล้วก็ สาม สาม ช่องอของที่เราจะมีครับเราก็จะมี บี จี เอส นะครับตำรวจตระเวนชายแดนของเราอาจจะเป็น unit ที่ติด trait Disheartened แล้วก็ Security สามารถเลือกได้ว่าจะนั่งเป็นทางรถอูมิม็อกรถตำรวจหรือว่าฮอฮิวอี้นะ ที พี แซด Green Archer นะครับก็รถ Recon ติดเรดาร์ Aufklärer หน่วย Recon หน่วยเล็ก เรียกได้ว่าจะนั่นเป็นรถจี๊ปหรือว่านั่นเป็นฮอฮิวอี้ Jäger Aufklärer อันนี้เป็น Recon หน่วยใหญ่นะครับก็เลือกได้ว่าจะนั่นไปทางอูมิม็อกหรือว่าฮอฮิวอี้ Gazelle Riese ฮอ Recon ที่มาเสริมจากทางของฝรั่งเศสนะครับ Armée de Terre ติดอยู่ข้างหลังนั่นนะ Gazelle Cannon ครับก็เหมือนกับไอ้รัมเมื่อกี้นี้แต่ว่าติดเป็นปืน ยี่สิบ มิลเข้ามาเสริม Fallschirmjäger บี วัน นะครับกองร้อยคอมมานโดของเราครับที่จะเป็นตัวเปิดไปคู่กับตัว Green Beret โดยตัว Fallschirmjäger บี วัน ครับอย่างที่บอกคอมมานโดก็ติด trait Special Force ติดช็อคแล้วก็ Airborne นะฮะสามารถเลือกได้ครับว่าจะนั่งเป็นทางรถอูมิม็อกหรือว่าจะนั่งเป็นทางฮิวอี้ฮะ เอ เอ็ม เอ็กซ์ สิบ อาร์ ซี นะครับรถ Recon ล้อยางครับหรือว่าจะเรียกว่ารถถังติดล้อก็ยังได้นะฮะจะเป็นอีกตัวหนึ่งที่จะเปิดไปคู่กับทาง Fallschirmjäger บี วัน แล้วก็ Green Beret นะฮะโดยคันนี้ก็จะมี trait เป็นรถที่สามารถสะเทินน้ำสะเทินบกได้นะครับขับลอยน้ำได้ ต่อมากับช่อง Anti Air นะครับในส่วนของต่อต้านอากาศยานเนี่ยเราจะมีด้วยกันทั้งหมด เจ็ด ช่องครับเป็น หนึ่ง สาม ช่อง สอง หนึ่ง ช่อง แล้วก็ สาม สาม ช่อง เราจะมีข้อเสียอยู่ข้อหนึ่งคือเราไม่มีตัวอะไรที่เป็นตัวเปิดตามแก๊ง Fallschirmjäger Green Beret แล้วก็ เอ เอ็ม เอ็กซ์ สิบ อาร์ ซี นะทำให้อาจจะลำบากเวลาเจอฮอหน่อยอ่าส่วนของที่เรามีเราก็จะมีเป็นทางปืน ยี่สิบ มิลนะ ยี่สิบ มิลลากจูงอ่าเรามีโบฟอร์นะฮะ Fingerfau นะฮะอ่าไอฮอคเป็นจรวดเรดาร์ที่ดีที่สุดแล้วของนาโต้โรแลนสองจรวดต่อต้านอากาศยานที่ดีที่สุดใน deck นี้แหละที่ไม่ใช่เรดาร์โรแลนสามครับก็ดีกว่าโรแลนสองหน่อยแต่ว่าเป็นเรดาร์นะก็สิ่งที่ขาดไปใน deck นี้อีกอันหนึ่งก็เรื่อง เอ เอ ปืนที่ดีแค่นั้นเอง ต่อมากับช่องเฮลิคอปเตอร์นะครับอย่างที่เห็นนะครับช่องเฮลิคอปเตอร์เราก็จะมีเสริมมาจากทางฝรั่งเศสเท่านั้นนะครับเป็น Gazelle ทั้งหมดเลย จากตามที่กล่าวไปในส่วนของประวัติว่าเราจะมีมาจากทางฝั่งของ ไอ ซี Aero Mobile เนาะเราจะมีให้ทั้งหมด หก ช่องครับเป็น หนึ่ง สอง ช่อง สอง หนึ่ง ช่อง แล้วก็ สาม สาม ช่อง ส่วนฮอที่เรามีเรามีเป็น Gazelle Cannon นะครับก็ Gazelle ติด ยี่สิบ มิลที่ recon ไม่ได้อะไม่เหมือนกับตัวในแท็บ recon Gazelle Hot นะครับก็ Gazelle ติด Hot หนึ่ง Gazelle Hot สองครับก็ Gazelle ติด Hot สอง แล้วก็เก็บความรู้เล็กน้อยครับเล็กน้อยจริงคือไอฮอทั้งหมดที่เรามีเนี่ยเราใส่ไม่เราเราใส่ไม่ครบสล็อตเอาละก็มาอยู่กับช่องสุดท้ายแล้วกับช่องแอร์นะฮะแอร์ที่เป็นเครื่องบินนะไม่ใช่ช่องแอร์บนหัวโดยเราจะมีด้วยกันทั้งหมด เจ็ด ช่องครับเป็น หนึ่ง สาม ช่อง สอง หนึ่ง ช่อง แล้วก็ สาม สาม ช่องลำแรกเลยนะ Alpha Jet A ก็เครื่องบินทิ้ง cluster ของเยอรมันนะฮะ เอฟ หนึ่งศูนย์สี่ จี ก็เครื่องบินทิ้ง เอช อี เอฟ สี่ เอฟ Phantom ครับก็เป็น Phantom ติดแค่ ไซวิน L นะครับไว้ยิงประชิดอ่าแล้วก็มิราจ สองพัน ซี อาร์ ดี ไอ ครับตัวเรือเสริมจากทางอาร์มีเดเลเอนะครับทัพอากาศฝรั่งเศสของเราก็เป็นเครื่องบินที่พึ่งพาได้ในการต่อต้านเครื่องบินได้ที่ที่ดีที่สุดใน deck นี้ละ เอฟ สี่ เอฟ เอ ที ครับ Phantom ติด Maverick เอาไว้โยนใส่หัวรถถัง เอฟ สิบหก ซี เอ ที ครับก็ เอฟ สิบหก ติด Maverick นะฮะก็เอาไว้โยนใส่หัวรถถังเหมือนกับ เอฟ สี่ เอฟ แหละแต่แม่นกว่าหน่อยนึง F ตอนหนึ่ง F แอล จี บี สอง ครับก็ระเบิด แอล จี บี ฮะ Laser Guide Mirage ห้า F Cutter ตัวเสริมจากทางฝรั่งเศสนะฮะก็ระเบิดคัตเตอร์ เอฟ สี่ เอฟ เอช อี หนึ่ง ลำนี้ก็ติดระเบิดขนาด สองร้อยยี่สิบเจ็ด กิโลฮะเอาไว้โยนปูพรม เอฟ สี่ เอฟ เอช อี สอง อันนี้เป็นระเบิดขนาด สี่ร้อยห้าสิบ กิโลนะก็ปูพรมเช่นเดียวกันก็หมดกันไปแล้วครับกับยูนิตทั้งหมดในศูนย์ฝึกนี้เอ้ยไม่ใช่ศูนย์ฝึกสิโอ้ยูนิตทั้งหมดใน deck นี้ ก็หมดกันไปเป็นที่เรียบร้อยครับกับข้อมูลทั้งหมดของ deck นี้ลืมอะไรไปหรือว่าอะไรผิดพลาดตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกผมได้นะในคลิปหน้าผมจะปรับปรุงให้ดีขึ้นสำหรับในคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ดูจนจบนะครับเจอกันคลิปหน้านะลาก้อยลาก้อยเด้อบาย